คืนนั้นฉันไม่เคยคิดว่างานเลี้ยงรุ่นจะกลายเป็นฝันร้าย ไวน์แดงสาดใส่หน้าฉันต่อหน้าคนนับร้อย ทุกคนตะลึง ทุกคนจ้องมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้น ช็อกกว่าการถูกสาดไวน์อีกหลายเท่า เมื่อผู้จัดการของบริษัทเดินเข้ามา เปิดปาก แล้วเรียกฉันว่า ลูกสาว ทุกอย่างพังทลาย ทุกอย่างเปลี่ยนไป และยิ่งเมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับนภา เพื่อนที่สาดไวน์ใส่ฉัน ฉันถึงกับสั่นไปทั้งตัว เธอคือใคร ทำไมเธอถึงโกรธฉันขนาดนี้ และความลับอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง จนถึงนาทีสุดท้ายถูกเพื่อนเก่าสาดไวน์ใส่ในงานเลี้ยงรุ่นแก้วไวน์ก่อนที่ทุกคนจะต้องช็อกเมื่อผู้จัดการเรียกฉันว่าใบหน้าแสดงความประหลาดใจ คืนนั้นฉันแต่งตัวสวยงาม ใส่ชุดเดรสสีดำที่เลือกมานานหลายวัน งานเลี้ยงรุ่นครบรอบสิบปี ทุกคนต่างตั้งตารอ ห้องจัดเลี้ยงตกแต่งอย่างหรูหรา แสงไฟสีทองส่องประกายไปทั่ว กลิ่นหอมของอาหารฝรั่งเศสลอยมาในอากาศ เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆสร้างบรรยากาศอบอุ่น ฉันยืนอยู่ใกล้โต๊ะบุฟเฟ่ต์ มือถือแก้วน้ำผลไม้ มองไปรอบๆหาใบหน้าที่คุ้นเคย แล้วฉันก็เห็นเธอ ณภา เพื่อนสนิทสมัยเรียน หรือที่เคยเป็นเพื่อนสนิท เธอเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ดวงตากลับเย็นชา เราทักทายกันด้วยความเก้อเขิน บทสนทนาไม่ค่อยลื่นไหล บรรยากาศระหว่างเราตึงเครียด ฉันรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ณภาหยิบแก้วไวน์แดงจากมือบริกร จิบเล็กน้อย สายตาจ้องมาที่ฉันไม่วางตา คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็น บรรยากาศเปลี่ยนไป ฉันรู้สึกไม่สบายใจ อยากจะถอยห่างออกไป แต่ขาของฉันกลับไม่ยอมเคลื่อนไหวนภาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น เธอกระซิบเสียงเย็นชา เธอบอกว่าฉันทำลายชีวิตของเธอ ฉันสับสน ไม่เข้าใจว่าเธอหมายความว่าอย่างไร ฉันพยายามอธิบาย แต่เธอไม่ฟัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ และบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความรู้สึกถูกทรยศ และมันก็เกิดขึ้น ในพริบตา ณภายกแก้วไวน์แดงขึ้น เหวี่ยงแขน ของเหลวสีแดงเข้มพุ่งมาทางฉัน ฉันรู้สึกถึงความเย็นและความเปียกชุ่ม ไวน์แดงไหลลงมาตามใบหน้า เปื้อนชุดเดรสสีดำ กลิ่นแอลกอฮอล์แรงจัด ทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก ห้องเงียบกริบ ดนตรีหยุดเล่น ทุกคนหันมามอง สายตานับร้อยคู่จ้องมาที่ฉัน ฉันยืนนิ่ง ตัวสั่น ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร น้ำตาเริ่มคลอ แต่ฉันพยายามกลั้น ไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอนภายืนมองฉันด้วยสายตาที่ยังโกรธ เธอหันหลังจะเดินจากไป แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง คุณอรุณ ผู้จัดการของบริษัทที่ฉันทำงาน เขาเดินเข้ามา ใบหน้าเคร่งขรึม สายตาเย็นเยียบ เขาเดินตรงมาหาฉัน ทุกคนจับตามอง บรรยากาศตึงเครียดขึ้นอีก ฉันรู้สึกว่าหัวใจกระโดดออกนอกอก คุณอรุณหยุดยืนตรงหน้าฉัน เขาเงยหน้ามองฉัน แล้วเปิดปาก คุณอรุณ คุณอรุณเรียกฉันว่า ลูกสาว เสียงนั้นสั่นเครือ เต็มไปด้วยอารมณ์ ฉันตะลึง ทุกคนในห้องอ้าปากค้างนภาหันกลับมา ใบหน้าซีดเผือด คุณอรุณก้าวเข้ามาใกล้ เขาดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋า เช็ดไวน์ที่หน้าฉันอย่างอ่อนโยน เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะบอกยังไง เขาค้นหาฉันมาหลายปี หลังจากที่แม่ของฉันจากไป เขาจ้างนักสืบเอกชน ตามหาทุกเบาะแส จนในที่สุดเขาก็พบฉัน เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว เขาเห็นฉันเดินออกจากบริษัท เขารู้ทันทีว่าฉันคือลูกสาวที่เขาตามหา ใบหน้าคล้ายแม่ของฉัน จมูกคล้ายเขา รอยปานเกิดที่คอ เหมือนกับที่เขาเห็นตอนฉันเพิ่งเกิด เขาตัดสินใจเข้ามาทำงานในบริษัทเดียวกัน เพื่อใกล้ชิดกับฉัน เพื่อมองดูฉัน เพื่อคอยดูแลจากระยะไกล เขาไม่กล้าบอกความจริง กลัวว่าฉันจะไม่ยอมรับ กลัวว่าฉันจะเกลียดเขา เพราะเขาทิ้งเราไป เมื่อหลายปีก่อน น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขา เสียงสั่นเครือขณะพูด เขาขอโทษ ขอโทษที่ไม่อยู่เคียงข้าง ขอโทษที่ปล่อยให้ฉันเติบโตมาคนเดียว ขอโทษที่ไม่ได้เป็นพ่อที่ดี ฉันยืนนิ่ง ร่างกายสั่น สมองหมุนวนไปหมด ความรู้สึกต่างๆพุ่งเข้ามาทีเดียว ความโกรธ ความเจ็บปวด ความสับสน แต่ก็มีบางอย่าง บางอย่างที่ฉันไม่อยากยอมรับ ความโล่งใจ ความอบอุ่น ความรู้สึกที่ว่าในที่สุดฉันก็ไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป ทุกคนในห้องยังคงจ้องมอง บางคนกระซิบซุบซิบ บางคนถ่ายวิดีโอ นภายืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน เธอถอยหลังทีละก้าว แล้วหันหนีวิ่งออกไปจากห้อง คุณอรุณยังคงยืนอยู่ตรงหน้าฉัน มือของเขาสั่น เขารอคำตอบจากฉัน ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ความกลัว และความรัก ความรักที่ซ่อนไว้นานหลายปี ฉันเปิดปาก แต่เสียงไม่ออก คำพูดติดอยู่ในลำคอ ฉันพยายามอีกครั้ง แต่ก็ยังพูดไม่ออก แล้วฉันก็รู้สึกถึงมือใครสักคนวางบนไหล่ ฉันหันไปมอง เป็นป้าสมจิต น้องสาวของแม่ ผู้ที่เลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่เด็ก ป้ามองฉันด้วยสายตาอ่อนโยน ป้ายิ้มเล็กน้อย แล้วพยักหน้า ราวกับบอกว่า ไม่เป็นไร เธอทำได้ ฉันหายใจเข้าลึกๆ หันกลับมามองคุณอรุณ น้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วฉันก็พูดออกมา ฉันพูดว่า ทำไม ทำไมตอนนี้ ทำไมไม่ใช่ตอนที่ฉันยังเด็ก ทำไมไม่ใช่ตอนที่ฉันต้องการพ่อมากที่สุด คุณอรุณก้มหน้า เขาร้องไห้ เสียงสะอึกดังขึ้นในห้องที่เงียบกริบ เขาบอกว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด เขาหนีจากความรับผิดชอบ เขาทำผิดพลาดใหญ่หลวง และเขาใช้ชีวิตที่เหลือเสียใจกับมัน แต่เขาอยากขอโอกาส โอกาสที่จะได้เป็นพ่อของฉัน แม้จะสายไปแล้ว แม้ฉันอาจจะไม่ยกโทษให้เขา แต่เขาก็อยากลองดู ฉันมองเขา มองคนที่ทิ้งฉันไป คนที่ทำให้ฉันเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ คนที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สมบูรณ์มาตลอด แต่ก็เป็นคนเดียวกัน คนที่เข้ามาทำงานในบริษัทเดียวกัน เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ฉัน คนที่มองดูฉันจากระยะไกล คนที่คอยช่วยเหลือฉันแบบไม่ทำให้ฉันรู้ตัว ฉันจำได้แล้ว ครั้งที่รถฉันเสีย มีคนโทรมาเรียกช่างให้ ครั้งที่ฉันป่วย มีคนส่งยามาให้ที่โต๊ะทำงาน ครั้งที่ฉันถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง ปัญหาหายไปเองอย่างลึกลับ นั่นคือเขา เขาทำทั้งหมดนั้น โดยที่ฉันไม่เคยรู้ ฉันรู้สึกอะไรหลายอย่างพุ่งเข้ามา โกรธ เจ็บปวด แต่ก็มีความรู้สึกอบอุ่น บางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความรู้สึกที่มีคนห่วงใย คนที่เป็นมากกว่าเพื่อน มากกว่าเพื่อนร่วมงาน เป็นครอบครัว ฉันเงยหน้าขึ้นมอง น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว มีบางอย่างปะปนอยู่ บางอย่างที่คล้ายกับความหวัง ฉันยืดมือออกไป อย่างช้าๆ คุณอรุณมองมือของฉัน แล้วค่อยๆเอื้อมมือของเขาออกมา มือทั้งสองสัมผัสกัน อุ่น นุ่ม และเต็มไปด้วยความหมาย ในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนในคืนที่ควรจะเป็นแค่งานเลี้ยงรุ่นธรรมดา ในช่วงเวลาที่ฉันถูกสาดไวน์ใส่ ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ฉันพบสิ่งที่ตามหามานานหลายปี ฉันพบพ่อ แม้ทุกอย่างจะไม่ง่าย แม้จะมีคำถามมากมายที่ต้องการคำตอบ แม้จะมีบาดแผลที่ต้องใช้เวลาเยียวยา แต่ฉันรู้สึกว่า ในที่สุด ชีวิตของฉันก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เพราะตอนที่ฉันกำลังจะพูดอะไรสักอย่างกับคุณอรุณ ประตูห้องเลี้ยงเปิดออกอย่างแรง เสียงปังดังสนั่น ทุกคนหันไปมอง นภายืนอยู่ที่ประตู แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาคนเดียว มีผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ข้างๆ ผู้หญิงที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ใบหน้าของเธอทำให้ฉันรู้สึกคุ้นๆ คุณอรุณหันไปมอง ใบหน้าซีดเผือด มือที่กำฉันไว้สั่นเทา เขากระซิบเสียงแทบไม่ได้ยิน ไม่นะ ไม่ใช่เธอ ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาในห้อง ก้าวเท้ามั่นใจ สายตาคมกริบ เธอชี้มาที่คุณอรุณ และพูดออกมาดังๆ ให้ทุกคนได้ยิน เธอบอกว่าคุณอรุณเป็นคนโกหก เธอบอกว่าเขาไม่ใช่แค่พ่อของฉันคนเดียว เขามีลูกอีก ลูกที่เขาปกปิดไว้ ลูกที่เกิดจากความสัมพันธ์ลับ ฉันมองไปที่นภา เธอก้มหน้า น้ำตาไหล แล้วฉันก็เข้าใจแล้ว นภาคือลูกของคุณอรุณ เธอคือน้องสาวของฉัน น้องสาวที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ นั่นคือเหตุผลที่เธอโกรธฉัน เพราะเธอรู้ความจริง เธอรู้ว่าคุณอรุณเลือกฉัน เลือกที่จะตามหาฉัน แทนที่จะดูแลเธอที่อยู่ข้างๆตลอดมา ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เธอหยุดตรงหน้าคุณอรุณ แล้วตบเขาอย่างแรง เสียงปังดังสนั่น เธอด่าเขา ด่าว่าเขาเป็นพ่อที่เลวที่สุด เธอบอกว่าเขาทิ้งนภาไว้กับเธอ ไม่เคยส่งเงินเลี้ยงดู ไม่เคยมาเยี่ยม ปล่อยให้พวกเธอดิ้นรนเอาตัวรอด ในขณะที่เขาออกไปหาผู้หญิงคนใหม่ มีครอบครัวใหม่ แล้วตอนนี้ เขากลับมาหาลูกคนแรก ลูกที่เขาทิ้งไว้เหมือนกัน แต่กลับไม่สนใจนภา ลูกสาวที่อยู่ใกล้เขาตลอดมา ฉันมองไปที่นภา เธอร้องไห้ ร่างกายสั่น ฉันเดินเข้าไปหาเธอ ทุกคนมองด้วยความประหลาดใจ ฉันยืนตรงหน้าภา เราสบตากัน สายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งของฉันและของเธอ ฉันยื่นมือออกไป นภามองมือของฉัน ลังเล แล้วค่อยๆยื่นมือของเธอมาสัมผัส ฉันกอดเธอ กอดแน่น เธอสะอึกให้ในอ้อมกอดของฉัน ฉันกระซิบ บอกเธอว่าฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอ เพราะเราเหมือนกัน ทั้งคู่ถูกทิ้ง ทั้งคู่เจ็บปวด ทั้งคู่ต้องการความรักจากพ่อ แต่ตอนนี้ เราพบกัน พบว่าเรามีกัน พี่สาวกับน้องสาว คุณอรุณยืนมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเข้ามาใกล้ พยายามจะสัมผัสเรา แต่ฉันถอยหลัง พานพาถอยห่างด้วย ฉันมองเขาตรงๆ แล้วพูดออกมา ฉันบอกว่าเขาต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่กับฉัน แต่กับนภาด้วย ถ้าเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน เขาต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนภาด้วย เขาต้องชดเชยสิ่งที่เขาทำกับทั้งสองคน ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง คุณอรุณพยักหน้า เขารับปาก เขาจะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไข เขาจะใช้เวลาที่เหลือของชีวิต เพื่อเป็นพ่อที่ดีให้กับทั้งสองคน แม้มันจะสายไปแล้ว แต่เขาจะพยายาม ผู้หญิงคนนั้น แม่ของนภา ยืนมองอยู่ไกลๆ สายตาของเธออ่อนลง ความโกรธค่อยๆจางหาย ทิ้งไว้แต่ความเหนื่อยล้า และความโล่งใจ ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย ในที่สุดทุกคนก็รู้ ห้องเลี้ยงยังคงเงียบ แต่เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ผู้คนเริ่มพูดคุยกัน เรื่องราวนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ ทุกคนจะพูดถึง แต่ฉันไม่สนใจ สิ่งเดียวที่ฉันสนใจตอนนี้ คือนภา น้องสาวของฉัน คนที่เพิ่งพบ ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุด ฉันจับมือเธอไว้แน่น แล้วพาเธอเดินออกจากห้อง คุณอรุณเรียกตามเรา แต่เราไม่หันกลับไป ยังไม่ใช่ตอนนี้ เราต้องการเวลา เวลาที่จะได้รู้จักกัน เวลาที่จะเยียวยาบาดแผล เวลาที่จะตัดสินใจว่า เราจะให้โอกาสเขาหรือไม่ เราเดินออกไปสู่ห้องโถง อากาศเย็นสบาย เราหยุดยืน มองหน้ากัน แล้วยิ้มให้กันเล็กน้อย รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจนภาเช็ดน้ำตา แล้วพูดว่าขอโทษ ขอโทษที่สาดไวน์ใส่ฉัน เธอแค่โกรธมาก โกรธที่คุณอรุณใส่ใจแต่ฉัน โกรธที่เธอไม่เคยได้รับความสนใจแบบนั้น ฉันบอกเธอว่าฉันเข้าใจ แล้วฉันก็ยิ้ม บอกเธอว่า อย่างน้อย มันก็ทำให้เราได้พบกัน ได้รู้ว่าเรามีกันนภาหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะที่ปนน้ำตา เราโอบกอดกัน คราวนี้เป็นการกอดที่อบอุ่นกว่า เป็นการกอดของพี่น้อง การกอดของคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของกัน แล้วเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เราหันไปมอง คุณอรุณเดินออกมา เขาหยุดห่างจากเราสักสองสามเมตร ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เขามองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และความกลัว ฉันและณภามองกัน และพยักหน้าเล็กน้อย เราหันไปมองคุณอรุณ ฉันเปิดปาก พูดเสียงเบาๆ ว่าเราจะให้โอกาสเขา แต่ครั้งเดียว ถ้าเขาทำผิดพลาดอีก ถ้าเขาทำให้พวกเราผิดหวังอีก เขาจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว คุณอรุณพยักหน้าอย่างแรง เขาเดินเข้ามาใกล้ ค่อยๆยื่นแขนออกมา กอดเราทั้งสองคน กอดแน่น ราวกับกลัวว่าเราจะหายไป ฉันรู้สึกถึงความอ่อนแอคืนนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด หกเดือนผ่านไป ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมาก คุณอรุณพยายามอย่างหนัก เขามาพบเราทุกสัปดาห์ พาพวกเราไปทานข้าวด้วยกัน พูดคุยกัน เรียนรู้ที่จะเป็นพ่อ แม้จะสายไปแล้ว แต่เขาก็พยายาม ฉันกับนภากลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เราคุยกันทุกวัน แบ่งปันความลับ ความฝัน ความกลัว เราพบว่าเรามีอะไรคล้ายกันมาก มากกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่เรื่องของคุณอรุณ แต่เป็นวิธีมองโลก วิธีคิด วิธีรับมือกับความยากลำบาก เราเป็นพี่น้องกันจริงๆ วันหนึ่งเราทั้งสามนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ ใกล้บ้านของป้าสมจิต คุณอรุณดูแก่ลงกว่าเดิม แต่สายตากลับสดใสขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น เขาบอกเราว่าเขามีความสุขมาก มีความสุขกว่าที่เคยเป็นมา แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แม้จะมีอดีตที่เลวร้าย แต่ตอนนี้เขามีสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด เขามีครอบครัว นภายิ้มให้เขา เธอบอกว่าเธอยังโกรธเขาอยู่ บางครั้ง บางวัน แต่เธอกำลังเรียนรู้ที่จะให้อภัย เธอกำลังเรียนรู้ที่จะเดินต่อไป ฉันจับมือคุณอรุณ มือที่อบอุ่น มือของพ่อ ฉันบอกเขาว่าฉันก็เหมือนกัน ฉันยังมีคำถาม ยังมีความเจ็บปวด แต่ฉันเต็มใจที่จะลอง เต็มใจที่จะให้โอกาส เพราะชีวิตสั้นเกินไป สั้นเกินกว่าจะยึดติดกับความโกรธ เราทั้งสามนั่งเงียบกัน แต่มันไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด มันเป็นความเงียบที่สงบ เต็มไปด้วยความเข้าใจ แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง ส่องมาที่โต๊ะของเรา อบอุ่น สดใส เหมือนอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า คุณอรุณบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งเราอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะอยู่ที่นี่ เขาสัญญา และคือเราเชื่อเขา อย่างน้อยก็ตอนนี้ เราเลือกที่จะเชื่อ หลังจากนั้นไม่นาน มีงานเลี้ยงอีกครั้ง ไม่ใช่งานเลี้ยงรุ่น แต่เป็นงานเลี้ยงครอบครัว ครอบครัวเล็กๆของเรา คุณอรุณ ฉัน นภา ป้าสมจิต และแม่ของนภา ผู้ที่ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆยอมรับ เรานั่งรอบโต๊ะ ทานอาหารด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน มันไม่ใช่ภาพของครอบครัวในฝัน มันไม่สมบูรณ์แบบ มันซับซ้อน มีประวัติที่ยุ่งยาก มีบาดแผลที่ยังไม่หาย แต่มันเป็นของเรา เป็นครอบครัวของเรา และนั่นก็เพียงพอแล้ว นภาลุกขึ้นยืน ยกแก้วน้ำขึ้น เธอมองไปรอบโต๊ะ แล้วพูดขึ้น เธอบอกว่าเธอขอบคุณ ขอบคุณสำหรับโอกาส ขอบคุณสำหรับการให้อภัย ขอบคุณสำหรับครอบครัว ครอบครัวที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมี ทุกคนยกแก้วขึ้น เราดื่มด้วยกัน ไม่ใช่ไวน์แต่เป็นน้ำผลไม้ ฉันยิ้มเมื่อนึกถึงคืนนั้น คืนที่ถูกสาดไวน์ใส่ คืนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าไม่มีคืนนั้น เราคงไม่ได้นั่งอยู่ที่นี่ คงไม่ได้เป็นครอบครัวกัน บางทีชีวิตก็เป็นแบบนั้น บางทีสิ่งที่แย่ที่สุด กลับนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด บางทีเราต้องผ่านความมืด เพื่อจะได้เห็นแสงสว่าง หลังจากทานข้าวเสร็จ เราออกมายืนข้างนอก ท้องฟ้ายามเย็นสวยงาม ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าเป็นสีส้มอมชมพู คุณอรุณยืนอยู่ระหว่างฉันกับนภา เขาโอบไหล่เราทั้งสอง ฉันเอนศีรษะพิงเขา นภาก็เช่นกัน เรายืนเงียบ มองดูพระอาทิตย์ตกดิน นาทีนั้นสมบูรณ์แบบ ไม่ได้เพราะทุกอย่างดี แต่เพราะเราอยู่ด้วยกัน เพราะเราเลือกที่จะก้าวต่อไป เพราะเราให้โอกาสกัน คุณอรุณกระซิบเบาๆ เขาบอกว่าเขารักเรา รักทั้งสองคน และเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เราไปอีก ฉันหลับตา รู้สึกถึงความอบอุ่น ความรู้สึกที่ว่าในที่สุด ฉันก็มีที่ที่เป็นของฉัน มีคนที่เป็นของฉัน นภากระซิบว่า เธอรักเราด้วย รักฉัน รักคุณอรุณ แม้ทุกอย่างจะยุ่งยาก แม้จะใช้เวลานาน แต่เธอจะพยายาม เราทั้งสามยืนอยู่ที่นั่น จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินหมด จนกระทั่งท้องฟ้ามืดลง จนกระทั่งดาวเริ่มปรากฏ แล้วเราก็เดินกลับเข้าไปข้างใน เดินไปด้วยกัน ไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้า ไม่ใช่เป็นศัตรู แต่เป็นครอบครัว ครอบครัวที่เกิดจากความผิดพลาด ครอบครัวที่สร้างจากการให้อภัย ครอบครัวที่พิสูจน์ว่า ไม่มีอะไรสายเกินไป ถ้าเรายังเต็มใจที่จะลอง คืนนั้นที่ถูกสาดไวน์ใส่ กลายเป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะมันทำให้ฉันได้พบสิ่งที่หายไป ได้พบพ่อ ได้พบน้องสาว ได้พบครอบครัว และได้พบว่า บางทีการให้อภัย คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราสามารถมอบให้กับตัวเอง และคนที่เรารัก จบ